อภิธรรม หมายถึง ธรรมที่ใหญ่ๆมีอยู่ สามธรรม หนึ่ง ธรรม กุศลธรรมา เป็นธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สอง ธรรมอกุศลธรรมา สามธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมทุกธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของแต่ละธรรม ดึงดูดบอกเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมแต่ละธรรม เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง นิพพานของธรรมแต่ละธรรม ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นนิพพานธรรม กุศลธรรมา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลาง นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมกิเลสหมายถึง นิพพานธรรม อกุศลธรรมา นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม อกุศลธรรมา อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง นิพพานธรรมอกุศลธรรมา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมอัพยากตาธรรมา อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่ไม่ใช่ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลาง นิพพานธรรม ที่ไม่ใช่นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หมายถึง นิพพานธรรม กุศลธรรมา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความรักบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ประชุมรวม ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่เกิดขึ้น จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนมากรวมอยู่ เป็นอู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นทรงกลมเป็นดวงกลม อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของกาย พระต้นธาตุต้นธรรมกายพระต้นธาตุต้นธรรม ทุกพระองค์ หมายถึงกาย พระบรมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ปู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของกายพระบรมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กระแสธรรมพระบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรส่วนน้อย เดินทาง ไปยัง ส่วนต่างๆ ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษให้เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้เกิดเป็นจักรวาลต่างๆทั้งหมด ที่เป็นจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม เป็นจักรวาล พระบรมพุทธเจ้า บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ทำให้ เกิดจักรวาลทั้งหมด เกิดจักรวาล พระบรมพุทธเจ้า จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักรวาล อรูปพรหม จักรวาลพรหมจักรวาลเทวดา จักรวาลมนุษย์ ทุกจักรวาล มีร่างกาย ของลักษณะมหาบุรุษ ร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาอยู่ตลอด เป็นปกติ ให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน ประชุมรวม ดึงดูดบ่อเกิด เข้าสู่ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกหน่วย ถูกปรับปรุงพัฒนา เกิดขึ้นใหม่ๆได้ต้นแบบจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ตลอดเป็นปกติ ทำให้ทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกปรับปรุงพัฒนา มีต้นแบบเดียวกัน จาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เดินทางไหลเวียน ไปยัง ร่างกายของ ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ลักษณะมหาบุรุษ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ มีธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็น แผ่นฌาน เป็นดวงธรรม เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ มีธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ มีธาตุห้าธาตุ อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ มีธาตุ หกธาตุ เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ วิญญาณธาตุ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่ประจำพื้นที่ ทุกจักรวาล แต่ละจักรวาลที่แยก ออก ตาม ความละเอียดความหยาบของธาตุ ละเอียดธาตุหยาบ ที่อยู่ในทุกมิติ ธาตุละเอียดธาตุหยาบที่เป็นร่างกายของลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นร่างกายของพระต้นธาตุต้นธรรม ซึ่งเป็นร่างกายพระบรมพุทธเจ้า อยู่ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม เป็นจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า มีธาตุละเอียดธาตุหยาบ ที่มีความละเอียด มากกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบ ที่อยู่ ในจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธาตุละเอียดธาตุหยาบ ในจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความละเอียดของธาตุ มากกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบ ในจักรวาล อรูปพรหม ธาตุละเอียดธาตุหยาบในจักรวาลอรูปพรหม มีความละเอียด ของธาตุ มากกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบในจักรวาลพรหม ธาตุละเอียดธาตุหยาบ ในจักรวาลพรหม มีความละเอียดของธาตุ มากกว่า ธาตุละเอียดธาตุหยาบ ในจักรวาลเทวดา ธาตุละเอียดธาตุหยาบในจักรวาลเทวดา มีความละเอียดของธาตุ มากกว่า ธาตุละเอียดธาตุหยาบ ในจักรวาลมนุษย์ กิเลส ที่เข้ามา ใน แต่ละจักรวาล จักรวาลทั้งหมด ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นองค์ประกอบของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จักรวาลมนุษย์ อยู่ใกล้ นิพพานธรรม อกุศลธรรมา นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส เป็นการรวมกันของ ธรรม อกุศลธรรมารวมกับธรรมอัพยากตาธรรมา รวมกับธรรมที่ไม่ใช่ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นความรักของธรรมกิเลส เป็นความไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นความรักของธรรมกิเลส ไหลเวียนเข้ามาใน แต่ละจักรวาลในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส รุกเข้าหา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูด บ่อเกิด ให้ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ธรรมกิเลสดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลังการดึงดูดบอกเกิดของธรรมกิเลส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ในจักรวาลมนุษย์ ทำให้ร่างทำให้กิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้ร่างกายลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้มีกิเลสอยู่ในร่างกาย ทำให้ร่างกายของลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นมนุษย์ สัตว์สิ่งของ ทำให้จักรวาลมนุษย์ มีโลกมนุษย์ มีนรก มีโลกัน โลกมนุษย์ นรก โลกัน รวมเป็นจักรวาลมนุษย์ ที่มีร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของอยู่ในจักรวาลมนุษย์ธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบในทุกมิติ เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ทำให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธาตุละเอียดธาตุหยาบในทุกมิติเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ทำทุกธรรม เดินทางไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบในทุกมิติ ทำกิเลส เดินทาง ไหลเวียน เป็นกระแส เป็นท่อทาน ไปตามธาตุละเอียดธาตุหยาบ ในทุกมิติ ที่ธาตุละเอียดธาตุหยาบเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ซึ่งเป็นธาตุละเอียดธาตุหยาบของร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ การไหลเวียนของกิเลส ไปตามร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของที่มีธาตุละเอียดธาตุหยาบในทุกมิติเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด เป็นความหมายของ ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่มนุษย์สัตว์สิ่งของ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ทำให้กิเลส รวบรวมรักษากิเลส อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ รวบรวมความรักของธรรมกิเลส ซึ่งเป็นความไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ความรักของธรรมกิเลส เป็นโลภโกรธหลง ธรรมกิเลสรวบรวมธาตุ ที่อยู่ในการบังคับควบคุมของกิเลสที่อยู่ในการดึงดูดบ่อเกิดของกิเลส ให้อยู่ในร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำกิเลส ทำให้หลับไหล ทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ ถูกสร้างเลี้ยงรักษาให้เกิดเป็นไสยศาสตร์ไสยเวท คุณไสยมนต์ดำ เดรัจฉานวิชา ทำกิเลสทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของเสื่อมสลาย ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำกิเลสทำให้ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีกิเลส อยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของอย่างหนาแน่น ทำกิเลสทำให้ธาตุ ที่อยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรม กิเลส มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มากอยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำกิเลสที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ดึงดูดบ่อเกิด ซึ่งกันและกันดึงดูดบ่อเกิด ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้เกิดเป็นธรรมกิเลสหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น ธรรมกิเลสดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเข้าสู่ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มากในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของทำให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของทำให้ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นพื้นที่ ที่กิเลสรวบรวมรักษากิเลสรวบรวมรักษาความรักของธรรมกิเลส ไว้ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมากยิ่งขึ้นกิเลส ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของทำให้ เสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดเป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติ ในทุกภัยพิบัติทั้งหมด ทำให้เกิดสงครามทำลายล้าง ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตายทำให้เกิดซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำกิเลสทำให้เกิดการบูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อทำให้เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ การบูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้เกิด เป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ มิจฉาอาชีพ ทำให้เกิดการรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อนำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร เพื่อนำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ มิจฉาอาชีพ เป็นการบูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของเพื่อทำให้เกิดซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ กิเลสที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ สร้างโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ให้เป็นพื้นที่รวบรวมรักษาธรรมกิเลสรวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม ทำกิเลสบังคับหลอกลวงปิดบัง ไม่ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ศรัทธาเลื่อมใส ไม่ให้พึ่งพาอาศัย ไม่ให้เคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสบังคับหลอกลวง ให้รวบรวมความรักของธรรมกิเลสรวบรวมธาตุที่